สูตรน้ำพันซ์หอมหวานอร่อยชื่นใจ ดูดูพี่น้องดูไอ้ยอสีน่ากินอย่างแรงนี่พี่บ่าวได้สูตรน้ำพันซ์ที่อร่อยมาก พี่น้องเอาไปทำเฉลิมฉลองช่วงวันหยุดสงกรานต์นี้ได้เลยส่วนผสมที่ใช้อันดับแรกก็เป็นน้ำสับปะรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ลิตร น้ำส้ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง ลิตร น้ำหวานกลิ่นสละ สี่ร้อย มิลลิลิตร โซดา สอง ขวด มะนาว สาม ลูก ตกแต่งเพิ่มให้ดูน่ากิน ส้มแมนดาริน อันดับแรก น้ำส้ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทใส่รวมลงไปเลย สูตรที่พี่บ่าวทำให้ดูกินได้ สิบถึงสิบห้า คนเลย อื้อหือ ต่อมา น้ำสับปะรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทลงไปเลย อืม แล้วก็ตามด้วยน้ำแดงกลิ่นสละ ใส่ลงไป สี่ร้อย มิลลิลิตร เอาละเหลือประมาณนี้ นี่จะคนให้ดูน้ำข้างล่างว่าสีมันเริ่มออกแล้ว อือหือ ดู หลังจากที่ทำเสร็จแล้วจะได้ปริมาณน้ำ ห้า ลิตร แล้วก็มีความหอม ต่อมาเพิ่มความซ่าให้กับน้ำ ใส่โซดาลงไป สอง ขวด อืม ถ้าอยากได้รสชาติแบบค็อกเทล ใส่เหล้าแดงลงไป หนึ่งแบน พี่บ่าวจะใส่รายละเอียดไว้ในคอมเมนต์ ก็คนให้ส่วนผสมมันเข้ากัน เดี๋ยวพี่บ่าวชิม ส่วนตัวพี่บ่าวคิดว่ารสชาติแบบนี้ได้แล้ว ความหวานไม่มากเกินไป แล้วน้ำพันเนี่ยมีความหอมมาก ทีนี้จะมาเพิ่มรสชาติความหอมด้วยมะนาว ก็จะบีบมะนาวใส่ลงไป สองลูกเท่านั้น ให้พอมีความหอมของมะนาว คนส่วนผสมให้พอเข้ากัน ทีนี้มาตกแต่งให้ดูน่ากิน พี่บ่าวก็จะใช้เป็นส้มแมนดารินแบบนี้ ผ่าเป็นชิ้นแบบนี้ พี่บ่าวล้างเปลือกเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง แล้วก็เอาเม็ดออก ได้แบบนี้ ใส่ลงไปเลย มันก็จะเพิ่มความน่ากินขึ้น ดู น้ำแข็งมา ใส่ลงไป มะนาวเสียบไปปุ๊บ ส้มแมนดาริน หลอด ปุ๊บเข้าไปเสร็จเรียบร้อย อืม ดูพี่น้อง ความน่ากิน ชิมไปเลย อื้อหือ อากาศร้อนๆแบบนี้ ได้รสชาติที่มีความหวานหอม แล้วมีความซ่าของโซดา ความเปรี้ยวตามมา โอ้โห กินแล้วสดชื่น ก็เสร็จสิ้นไปสำหรับสูตรน้ำพันซ์พี่น้องสามารถเอาไปทำได้ช่วงสงกรานต์นี้ และพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีก ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง